ดูผลงานกันครับ
งานปลาปน
อืม ปลาป่น
ครับผม
<laughs> โอ้โห มาดูปลาเก๋านะครับ อือหือ
อุ๊ย อะไรเนี่ยจิบจังเลยเว้ย
เออ ดูอยู่ คนตักก็ตักอย่างเดียวเลย ไม่ดูคนคัดเลย
Yes.
อืม เราจะมาดูปลาเก๋านะครับ โอ้กัด
ยังไม่ตายเลย
นะมันไม่กัดนะมั้ง
อืม อู้ จับโอ้
<laughs> ทีมงานปลาป่นเป็นไงครับ
เฮ้ยมันได้เยอะขนาดนี้เลยบอก
<laughs> ฮะ เป็นยังไงครับ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับพอได้ปน
<laughs> โอ้เหมือนเดิมพอได้บอลอีกแล้ว
ได้ปนครับได้ปนได้ปนแล้วเนี่ย
เออ ตายยังอ่ะ ฮะ
ยัง
ไม่ปล่อยอ่ะ
ไอ้หลามยัง
อ่ะ ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ได้อยู่ เนาะ
เกือบสามกะลัวอยู่หรอกเว้ย เกือบสี่นั่นแหละไป
อืม อืม
โอ้ย
ไอ้ตกเยอะแยะเลย
เออ
อ้าวยังอิ่มยังไม่อิ่มเลยเนี่ย ยังไม่อิ่มเลยเนี่ย
เออยังไม่อิ่ม เออ
เอาให้มันกินไป
<laughs> ไม่ไปเอาปลากันตอนไหน
เออมีแต่นอนกับหลับ
ฮะ ฮะ ไปเอากันตอนไหนปลา
มีแต่หลับกับนอนนะ
<laughs> เฮ้ยมองปลาแล้วไม่ได้ปลาไปเอาปลากันตอนไหนเนี่ย
โอ้เมื่อวานไม่ได้นะ
เออ เออไปเอาปลากันตอนไหนนะ อืม นั่นนะครับปลาไซส์สวยๆกระเบนโอ้ปลาเก๋าก็จะแยกปลาเก๋าเป็นตะกร้าตะกร้าไปเลย เออ
โอ้ยังอีกเยอะข้างล่าง
อืม
เอ๊ะมันได้ตอนไหนปลาเนี่ย
เฮ้ยเราไปเอาปลาตอนไหนเนี่ย
ตอนผมนอนเหรอ
<laughs> เออ ไปเอาปลากันตอนไหนวะ
ตอนไต่นอนเขาแวะมาขายให้
รับมาได้นะ
ตอนไต่นอนเขาแวะมาขายให้
<laughs> โอ้นู่น นี่ครับเราจะมาแยกปลาเก๋าออกเก๋าลายครับเป็นตะกร้าตะกร้าเลยอืม อ่านะครับโอ้โห เราจะมาดูว่าปลาเก๋าเราได้เยอะไหมนะครับ โอ้ยลายพ้อยเลยอยู่ข้างล่างนะ โอ้ย เห็นยังครับ บอกแล้วคนไหนตกเยอะคนนั้นแหละเป็นคนตักอ่ะแล้วยังมาบ่น
อืม
ว่าปวดหลังปวดหลัง
กุ้งกุ้ง
อืม สงสัยช่างแก้วไปเอาตอนผมหลับแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่หมดแล้วเหรอปวดหลัง